สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ผมก็จะมากินข้าวเช้านะครับ ถึงเวลาอาหารเช้าเนาะ อาหารเช้าก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ง่ายๆเลยนั่นก็คือ ข้าวเหนียวครับ เนี่ยคือข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียว กับข้าวก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ กับข้าวก็คือนี่ครับ แคบหมูกับแคบหมู นี่แคบหมูเนาะ นี่คือแคบหมู แคบหมูก็คือ เอ่อมันจะเป็นหมูคล้ายๆหมูสามชั้นนะครับ เป็นแบบมีหนังหมูมี มีเนื้อนิดหน่อยนะ แต่ส่วนมากก็คือเป็นหนังนะ เป็นมันมัน เอามาทอดกัน เขาเรียกว่าแคบหมู เดี๋ยวจะมากินให้ดูนะครับ กินนะ นี่ครับ แคบหมูกับข้าวเหนียวร้อนๆตอนเช้านะ โอ้โห เข้ากันดีมากเลย อืม อร่อยครับอร่อย อืมกรอบมากเลยแคบหมูกรอบมากเนาะ อืม เคี้ยวเสียงดังกรอบๆเนาะ ครับ อร่อยครับอร่อย เคี้ยวเคี้ยวมันเดียว กินง่ายๆครับ